นี้ อาจารย์สมเกียรติจะมา แนะนำหรือว่าสอนทุกท่านให้รู้จักวิธีการตรวจสอบเทอร์โมสตัท ว่า ก่อนที่เราจะใส่ประกอบเข้าไปในตู้แอร์รถยนต์เทอร์โมสตัทของท่านมันยังใช้งานได้ดีอยู่หรือไม่ วิธีการตรวจสอบมีดังนี้ครับ คือหนึ่งต้องรู้มีอุปกรณ์ก่อนหนึ่ง ท่านบางบางท่านอาจใช้หลอดไฟ test หรือ test lamp หรือ โวลต์มิเตอร์หรือ เครื่องมือชนิดนี้อย่างใดอย่างหนึ่งแล้วแต่ท่านมีนะ วิธีตรวจสอบก็คือ ให้ท่านนำ เทอร์โมสตัท ขึ้นมา แล้ว จี้ไปที่ขั้วสองขั้ว ปรากฏว่าเทอร์โมสตัทมันจะดังขึ้น นี่คือแอร์ตัด หมายถึงอุณหภูมิของห้องโดยสารจะร้อน แต่ถ้าท่านเอาปลายของเทอร์โมสตัทจุ่มที่น้ำเย็น เทอร์โมสตัทจะต้องดับหรือตัดการทำงานดูนะครับ นี่คือการตัดของทำงานการตัดต่อการตัดของแอร์ เพราะฉะนั้นเมื่อแอร์มีความเย็นเทอร์โมสตัทจะทำการตัดทันที เดี๋ยวเราจะทำการดึงปลายของเทอร์โมสตัทขึ้นอุณหภูมิของห้องโดยสารจะร้อนขึ้นเพราะฉะนั้นแอร์จะทำการต่ออีกครั้งหนึ่งเมื่ออุณหภูมิสูง สังเกตดีๆนะครับ เห็นไหมครับเทอร์โมสตัท ตัวนี้แสดงว่า ยังทำงานได้ดีสามารถประกอบคืนเข้าไปได้ และทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ดูอีกครั้งครับ จุ่มไปในโรงในน้ำเย็น ตัด สักพักหนึ่งเมื่ออุณหภูมิคงร้อนขึ้น จะต่อทำงาน เห็นไหมครับ ก็ติดตามอาจารย์สมเกียรติในคลิปต่อไปครับ สอนหลายๆอย่างหลายๆเรื่อง ครับผม